ทำสับเปลี่ยนเสร็จก็เอาหัวจักรไปเก็บไว้ที่ก่อนจัดนะครับรอ,อกับช่างเครื่องก็จะไปพักนะครับ I <laughs> Thank you.